ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Tonkaw Channel ค่ะ ถ้าหมูเด้งได้ลองเด้งไปทุกวงการ วงการไหนที่ทุกคนอยากเห็นหมูเด้งไปเด้งมากที่สุดคะ วันหนึ่ง หมูเด้งได้รับเชิญจากวงดนตรีคลาสสิกชื่อดัง ให้มาร่วมการแสดงพิเศษในฐานะวาทยกรหมูเด้ง ซึ่งหมูเด้งต้องสวมเสื้อทักซิโดเล็กๆ แล้วก้าวขึ้นบนเวทีพร้อมไม้บาตองในมือ หมูเด้งคุมวงออเคสตราใหญ่ที่เล่นเพลงอันไพเราะ ผู้ชมต่างทึ่งกับท่าทางจริงจังและน่ารักของเขา หมูเด้งสามารถนำดนตรีคลาสสิกให้กลายเป็นที่ชื่นชอบในหมู่เด็กๆที่มาชมการแสดง ทุกคนต่างประทับใจในการแสดงของหมูเด้ง และชื่นชมว่าเขาเป็นวาทยกรที่สร้างความสุขได้ทั้งวงการดนตรี หมูเด้งยังได้เป็นอาสาสมัครในโครงการ หมูเด้งสร้างรอยยิ้ม ซึ่งเป็นโครงการที่ช่วยเหลือผู้ป่วยในโรงพยาบาล และเด็กๆที่ขาดโอกาส หมูเด้งใช้ความน่ารักสดใส และท่าทางขี้เล่นของเขาไปเยี่ยมเยียนให้กำลังใจเด็กๆในโรงพยาบาล ทำให้พวกเขายิ้มและหัวเราะไปกับหมูเด้ง หมูเด้งกลายเป็นตัวแทนของความรักและการให้กำลังใจ ผู้คนมากมายได้เรียนรู้จากหมูเด้งว่า ความสุขที่แท้จริงนั้นมาจากการทำให้คนอื่นมีความสุขเช่นกัน วันหนึ่ง หมูเด้งได้รับเชิญจากโรงเรียนสอนเวทมนต์แห่งหนึ่ง ให้ไปเยี่ยมชมโรงเรียน ซึ่งมีทั้งพ่อมดแม่มด สัตว์วิเศษ และสัตว์ประหลาดหลากชนิด หมูเด้งได้เรียนรู้วิชาคาถา และเวทมนต์เบื้องต้น เช่นคาถาลอยตัว และคาถาเสกของกิน อันนี้หมูเด้งชอบที่สุด แต่สิ่งที่ทำให้หมูเด้งโดดเด่นคือ คาถาแห่งความสุขที่เขามีอยู่ในตัวตามธรรมชาติ หมูเด้งกลายเป็นตัวแทนแห่งเวทมนต์ที่ทำให้ผู้คนรอบข้างมีความสุข และคลายความเครียด พ่อมดแม่มดต่างยกย่องหมูเด้งว่าเป็นสัตว์เวทมนต์ที่ทรงพลัง ด้วยการใช้หัวใจและจิตใจที่ดีงามของหมูเด้ง วันหนึ่ง กลุ่มนักประดิษฐ์เชิญหมูเด้งมาทำงานร่วมกับพวกเขาในฐานะผู้ช่วยนักประดิษฐ์ หมูเด้งได้ช่วยคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ ที่จะช่วยให้ชีวิตในสวนสัตว์สะดวกสบายขึ้น เช่นรถเข็นอาหารอัตโนมัติ และเครื่องกดน้ำที่ออกแบบมาให้สัตว์ใช้ได้ง่าย ความน่ารักและไอเดียสร้างสรรค์ของหมูเด้ง กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ทีมประดิษฐ์สร้างอุปกรณ์ที่ใช้งานง่าย และสนุกสนาน นักวิทยาศาสตร์และนักประดิษฐ์ จึงยกให้หมูเด้งเป็น นักประดิษฐ์แห่งความสุขที่ทำให้การเรียนรู้วิทยาศาสตร์สนุกสนานยิ่งขึ้น วันหนึ่ง นักประวัติศาสตร์ชื่อดัง พบว่าในสวนสัตว์แห่งนี้เคยมีตำนานเก่าแก่ เกี่ยวกับสมบัติที่ถูกซ่อนอยู่ หมูเด้งได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของทีมสืบสวนประวัติศาสตร์ พวกเขาออกเดินทางค้นหาตามแผนที่เก่าๆที่มีร่องรอยบอกใบ้ถึงสถานที่ซ่อนสมบัติ ในที่สุด หมูเด้งและทีมก็พบกับสมบัติโบราณของสวนสัตว์ ซึ่งเป็นของที่ทำด้วยมือจากยุคอดีต เช่นเครื่องปั้นดินเผารูปสัตว์ และหนังสือบันทึกเกี่ยวกับสัตว์รุ่นก่อน หมูเด้งกลายเป็นนักสืบประวัติศาสตร์ตัวน้อย ที่ช่วยค้นพบสมบัติแห่งสวนสัตว์ ทำให้ประวัติศาสตร์ของสวนสัตว์นี้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ด้วยความสนใจในเรื่องของอาหาร หมูเด้งได้รับเชิญให้เข้าร่วมโครงการ เชฟหมูเด้งสุขภาพดี ซึ่งหมูเด้งได้เรียนรู้วิธีการทำอาหารสุขภาพสำหรับสัตว์ เช่นเมนูผักผลไม้สดๆ และขนมปังธัญพืช ที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง หมูเด้งมีทักษะการทำอาหารที่น่ารัก จนทุกคนต่างหลงรักเขาและทำให้หลายคนชอบเข้าครัวไปทำอาหารเหมือนหมูเด้ง ในที่สุดเมนูสุขภาพของหมูเด้งก็กลายเป็นเมนูยอดนิยมในสวนสัตว์ และทำให้สัตว์ตัวอื่นๆมีสุขภาพดีมากขึ้น หมูเด้งกลายเป็นเชฟสุขภาพตัวน้อยที่ใครๆก็ยอมรับ หมูเด้งได้รับเชิญ ให้เป็นทูตอนุรักษ์สัตว์ เพื่อช่วยรณรงค์ให้คนตระหนักถึงการดูแลสัตว์ และธรรมชาติ หมูเด้งได้ออกเดินทางไปยังแหล่งธรรมชาติต่างๆ และเข้าร่วมการรณรงค์เพื่อปกป้องสัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์ เช่นการปล่อยเต่าทะเลกลับสู่มหาสมุทร และการดูแลต้นไม้ในป่า ความน่ารัก ความมุ่งมั่นของหมูเด้งทำให้ทุกคนรู้สึกอยากร่วมมือกันปกป้องธรรมชาติ และสัตว์ป่ามากยิ่งขึ้น หมูเด้งกลายเป็นแรงบันดาลใจของนักอนุรักษ์รุ่นเยาว์ทั่วโลก ด้วยความอยากรู้อยากเห็น หมูเด้งได้รับเชิญจากนักบินอวกาศให้เข้าร่วมภารกิจสำรวจอวกาศ หมูเด้งสวมชุดนักบินอวกาศเล็กๆ และถูกฝึกให้พร้อมออกเดินทางไปยังสถานีอวกาศ เพื่อเรียนรู้และสำรวจความลับของจักรวาล หมูเด้งได้เห็นดวงดาว และดาวเคราะห์ต่างๆ อย่างใกล้ชิด ในที่สุดหมูเด้งก็กลายเป็นฮิปโปตัวแรกที่เดินทางไปนอกโลก ทำให้เด็กๆทั่วโลกได้รับแรงบันดาลใจ และฝันที่จะเป็นนักบินอวกาศแบบเขา หมูเด้งกลายเป็นสัญลักษณ์ของการกล้าที่จะฝันและไม่ยอมแพ้ มีช่างภาพชื่อดังคนหนึ่ง สนใจในความน่ารักของหมูเด้ง จึงติดต่อมาเพื่อขอถ่ายภาพพิเศษ โดยช่างภาพจัดให้หมูเด้งถ่ายภาพในฉากธรรมชาติ และฉากแฟนตาซี หมูเด้งโพสท่าและแสดงสีหน้าได้น่ารัก จนภาพถ่ายเหล่านั้นกลายเป็นภาพที่โด่งดังไปทั่วโซเชียลมีเดีย ผู้คนต่างนำภาพหมูเด้งไปสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะในแบบของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นภาพวาด cartoon หรือปั้นรูปตุ๊กตา หมูเด้งกลายเป็นแรงบันดาลใจแห่งศิลปะ ที่ทำให้ผู้คนได้แสดงความคิดสร้างสรรค์และผลงานศิลปะในรูปแบบใหม่ๆ หมูเด้งถูกเชิญให้เข้าร่วมงานเทศกาลดนตรีแจ๊สในเมืองใหญ่ ในงานนี้มีนักดนตรีมากฝีมือจากทั่วโลก หมูเด้งได้ฝึกเล่นทรัมเป็ตและกลองด้วยตัวเอง แม้เขาจะไม่ได้เก่งเหมือนนักดนตรีคนอื่นๆ แต่การเล่นที่น่ารักและเป็นธรรมชาติของเขากลับทำให้ผู้ชมตกหลุมรัก ทุกคนต่างปรบมือเชียร์และหัวเราะไปกับจังหวะที่ไม่เข้าที่ของหมูเด้ง การแสดงแจ๊สของเขาจึงเป็นการแสดงที่สนุกสนานและเต็มไปด้วยความอบอุ่น หมูเด้งกลายเป็นดาวเด่นแห่งเทศกาลดนตรีแจ๊สอย่างไม่คาดคิด เมื่อมีสถานีข่าวเด็กเปิดใหม่หมูเด้งก็ได้รับเชิญให้เป็นผู้ประกาศข่าว หมูเด้งทำหน้าที่รายงานข่าวสัตว์จากทั่วโลก เช่นข่าวของลูกแพนด้าที่เพิ่งเกิด ข่าวเกี่ยวกับการช่วยเหลือสัตว์ป่าและกิจกรรมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม หมูเด้งรายงานข่าวอย่างสนุกสนานและมีเสน่ห์ เขามักจะทำหน้าตาทะเล้นและส่งเสียงร้องเบาๆเวลาเจอข่าวที่ตลก ทำให้เด็กๆติดตามข่าวสารจากเขาเป็นประจำ หมูเด้งกลายเป็นผู้ประกาศข่าวที่น่ารักที่สุดที่เด็กๆชื่นชอบค่ะ ชอบหมูเด้งในวงการไหนกันบ้างคะ โหวตกันได้เลย หรืออยากให้หมูเด้งไปเด้งในวงการไหน คอมเมนต์บอก Tonkaw ใต้คลิปได้เลยค่ะ และเพื่อไม่พลาดหมูเด้งตอนถัดไป กดติดตามช่อง Tonkaw Channel ไว้เลยค่ะ